ชาดก ชาดกคือเรื่องราวชีวประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์ยังทรงบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ได้ทรงนำเรื่องราวชาดกมาตรัสเล่าให้กับเหล่าภิกษุสงฆ์ฟังในวาระโอกาสต่างๆ รวมเรียกเรื่องราวในอดีตของพระองค์ว่าชาดก ชาดกในวันนี้ขอเสนอเรื่อง เวทัพพชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของการไม่รู้จักกาลเทศะ หรือสมบัติมหาภัย เวทัพพชาดก สาเหตุที่ทรงตรัสชาดก ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่งมีนิสัยดื้อรั้น ว่านอนสอนยาก จนกระทั่งเพื่อนพระภิกษุต่างเอือมระอาที่จะกล่าวตักเตือน เมื่อความทราบถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วทรงเตือนสติว่า ดูก่อนภิกษุ เธอมิได้เป็นผู้ว่ายากแต่ในชาตินี้เท่านั้น แต่ในกาลก่อนเธอก็เป็นผู้ที่ว่ายาก ไม่เชื่อฟังคำเตือนของบัณฑิต จึงถูกฟันขาดสองท่อน แล้วยังเป็นเหตุให้คนอื่นตั้งพันต้องตายตามไปด้วย ตรัสดังนั้นแล้วพุทธองค์ทรงนำเวทัพพชาดกมาตรัสเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งรู้มนต์วิเศษ ชื่อว่าเวทัพพะ สามารถเรียกเพชรนิลจินดา มีค่ามากมาย ให้ตกลงมาจากท้องฟ้าได้ราวกับสายฝน แต่มนต์วิเศษนี้สามารถใช้ได้เพียงปีละครั้งเดียว เนื่องจากต้องรอให้เวลาให้ดวงอาทิตย์ ดวงดาว ดวงจันทร์ โคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแก่กัน ซึ่งเกิดขึ้นได้เพียงแค่ปีละหนเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์เวทัพพะต้องเดินทางไปยังแคว้นเจติ จึงพาศิษย์คนหนึ่งไปด้วย ในระหว่างทางที่เดินเข้าไปในป่า ได้ถูกโจรค่าไถ่500 คนจับตัวไป
อย่าขัดขืน ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อยู่เฉยๆ อะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ข้าจะปล่อยเอ็งไป ให้เอ็งไปหาเงินมาไถ่อาจารย์แก ภายใน 3 วัน ถ้าเอามาให้ไม่ได้ อาจารย์ของเจ้าตาย
ท่านอาจารย์ อย่าได้วิตกเลย ข้าพเจ้าจะรีบกลับมาให้ทัน อีกอย่างวันนี้เป็นวันฤกษ์ดี แต่อาจารย์อย่าร่ายมนต์นะ เป็นอันขาด มิฉะนั้น พวกโจรมันอาจจะทำร้ายท่านได้ถึงตายเลยนะ
เอา มัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละ รีบๆ ไปซะ
ศิษย์ขอลาก่อนนะท่านอาจารย์ ในคืนนั้น เวลานี้ได้ฤกษ์ที่จะให้ฝนเงินฝนทองหล่นลงมาแล้ว